SaveSave ชุดแคชเชียร์กระทัดรัดประหยัดงบ ชุดแคชเชียร์ POS SaveSave พร้อมใช้ในราคาเริ่มต้นเพียง 8,800 เปิดร้านได้เลย ในชุดมีขาตั้งโลหะ จอขนาด 10.2 นิ้ว และเครื่องพิมพ์ใบเสร็จบลูทูธ โปรแกรมแคชเชียร์ติดตั้งพร้อมใช้ ไม่มีค่าบริการรายเดือนรายปี ใช้งานง่าย แตะหน้าจอขาย ชำระเงิน และพิมพ์ใบเสร็จ จัดการสินค้า รูปภาพ ราคา และสต็อกได้ในเครื่องขายเลย หรือใช้หลังบ้านในเว็บได้เพิ่มความสะดวก มีรายงานยอดขาย สินค้าขายดี สต็อก และเช็คออนไลน์ได้จากทุกที่ทุกเวลา สามารถใช้งานกับลิ้นชักเก็บเงิน หรือปืนสแกนบาร์โค้ดไร้สายได้ยิ่งสะดวกมากขึ้น สามารถลงแอปอื่นๆเพิ่มได้ เช่น แอปช่วยพิมพ์บาร์โค้ด แอป Food Delivery ช่วยรับออเดอร์ SaveSave เหมาะมากกับร้านอาหาร คาเฟ่ หรือบูธขายอาหาร เพราะมีขนาดเล็กกินพื้นที่นิดเดียว ยกเครื่องย้ายสะดวก และมีระบบจัดการโต๊ะ รองรับการพิมพ์ออเดอร์เข้าครัวได้อีกด้วย และยังเหมาะกับร้านเสื้อผ้า เพราะมีฟังก์ชันจัดการสีไซส์ของเครื่องแต่งกายอีกด้วย ชุดแคชเชียร์ SaveSave รุ่นจอเดียวราคา 8,800 บาท รุ่น 2 จอ 12,700 บาท อุปกรณ์เสริมลิ้นชักตัวละ 2,000 บาท และปืนสแกนบาร์โค้ด 2,500 บาท สนใจ SaveSave สอบถาม QuickPOS ได้เลย